สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวชมป่าเขาลำเนาไพร ก็มาพบมาเจอกับ ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งครับกำลังออกดอกสวยงามเลยครับ อันนี้คือมหาพรหมราชินีครับ แต่นี้ก็ ใกล้จะโรยราแล้วครับส่วนใหญ่ก็จะออกดอกไปเยอะแล้วแล้วก็ร่วง ตอนนี้เขา แตกใบขึ้นมาดอกก็จะเหลือน้อยครับ มหาพรหมราชินี เขาเจอกันครั้งแรกที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสุรินทร์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามข้อมูลก็ระบุว่าเป็น กระดังงาสายพันธุ์ใหม่ครับ อันนี้เกสรเขาจะ คล้ายๆแบบ กระเช้าหรือว่าตะกร้าครับแต่อันนี้เกสรมันหลุดไปแล้ว แต่ดอกข้างบนนั้นยังมีอยู่ เป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ครับเขาก็เลยเรียกมหาพรหมราชินี จะมีกลีบรองดอก3กลีบ สีขาว เนื้อหนาส่งกลิ่นหอมครับ ก็จะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เขาบอกว่านี่จะเป็นเขาเรียกว่ากระดังงาสายพันธุ์ใหม่ที่สุดในโลกครับ ก็ว่าไปตามข้อมูลครับ แต่ว่าแต่แรกเริ่มเดิมทีนะเขาจะชื่ออะไรก็ไม่รู้จักครับ แต่เมื่อมีการค้นเจอครั้งแรกที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสุรินทร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน เขาก็เลยตั้งชื่อ ให้เป็นมงคลครับ มหาพรหมราชินี ปัจจุบันก็มีการนำมาปลูกตามบ้านครับ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ดอกมหาพรหมราชินีก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ